สวัดีท่านผู้ชมมื่อนี้เราหน้อยก้ามาติดตามการให้บริการของ d r t นอกพรมพี่น้องซึ่งเพื่อนให้บริการพมรมพัฒน์ส่นขี้ซี่ตลอดในระยะการเฉลิมฉลองบุญผัสหลังหลวงบริการแต่เพียงวันที่หนึ่งฮะวันที่หาพฤศจิก2000สองพันเศร้าหาการบริการของเพื่อนนบตั้งแต่หาหงเลงจนเพิงสิบมุกกลางคืนนอกพรมพี่น้องมาเป็นราไปติดตามรายละเอียดว่าการบริการของ d r t ในภาคแรกนี้จะได้รับความสนใจจากพรมพัฒน์ส่นขี้ซี่ในระยะติดตามไปพร้อมกับปัาน้อยเลยเนาะ สบายดีสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี่เขาก็อมาเบิ่งการให้บริการของดีอที่เป็นมือทมิทเนาะพ่อแม่พี่น้องในบุญนามศาศก,การระธาุหลวงถือว่าม้วนส้นให้ความสนใจและกายกานถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกที่สะดวกสบายเพื่อลุ่พรกันแนอัในนักการมาเที่ยวบุญนมาศการระธาุหลวงปีนี้เนาะถือว่าม้วนส้นร้ายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้บาวน้อยกะอยู่เทิงรถมีเบี้ยทีเนาะคือว่ารถมีกําลังให้บริการพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวธรรมชาติสถานหลวงถือว่าบรรยากาศทางด้านในกะสะดวกสบายเนาะพ่อแม่พี่น้องอากาศเอรเย็นดี นอกจากนี้ปเป็นยังมีอินเทอร์เน็ตบริการพี่การบริการของดี t แทมนเทนเริ่มบริการแต่แต่วันที่หนึ่งหาวันที่หาตะกิ้เนาะเพื่อบริการพ่อแม่ประชาชนที่ว่ามาเที่ยวงานบุญนมัมส,สกรราร์ถาดหลวงปีนี่ทั้ง d a t เพื่อนกาเปิดให้บริการให้พ่อแม่พี่น้องไน้คีพี่เนาะ คือรุดถอนปัญหาที่การน้ำใส่รถวนตัวแล้วกับรุดถอนปัญหารถติดรถแอร์อัดนอกพ่อแม่พี่น้องมีกระแมนพ่อแม่ปัะสาชนที่ว่ามาใส่ทดลองใส่บริการทดลองคั้งแรกทีว่าได้ครับควนสนใจหลายเป็นพิเศษ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นภาบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องกำลังลงจากบีเอทีนอกพ่อแม่พี่น้องครั้แแงแรกเนาะถือว่าเป็นก่อเปิดให้บริการมือวันที่หนึงเป็นมือทบิทก็ได้หับกวอนสนใจเป็นจำนวนลงลาย ซึงก็มีปัญหาเล็กๆน,น้อยๆคัดของน้อยหนึ่งเนื่องจากว่าผู้ใส่รถสวนตัโได้มาหยาดเล่นของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่ให้การสัญจรของบีเอทก่อนข้างพบขออย่างยากในการเดินทางเพิ่นให้บริการทุกๆหานาทีในสมุ่งที่เด้งรวนและสมุงปกติในทุกๆชิมหานาที่ พี่ว่ามาหอดแล้วเนาะอีขบวนหนึ่งมาหอดแล้วเนาะบรสารเพินกาลอขึ้นุี่อทีอยู่จุดพิพิธภัณฑ์ป้องกันความสงบเนาะะพิพิธภัณฑ์ป้องกันความสงบ

Forward, Direction, down palm start. Forward. The bus is starting. Please hold on to the handrail. The next jump is How The person who is the

สถานีตลาดเ้ามุ่งนาสูสถานีประตูไส่เนาะโอ้สถานีทาาคุณก่อนแต่จังสถานีประตูไส่้

คราพ่อปาาพ่อแม่พี่น้องนาะถาว่าอยากมาทดลองขี่ก็สามารถมาไรนาะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่หนึ่งฮะวันที่ห้าพฤศจิกสองพันสห้าอยู่เพือตอนหับขับใส่งานบุญนรัมสกัระธาตุหลวงเวลาให้บริการตั้งแต่หามุ่แรงจนถึงเศร้าซามุ่งกลางคืนนาะพ่อแม่พี่น้องค้าผู้ใได้ตงการมาขี่ก็มาถาอยู่สถานีแต่ละจุดที่ใกล้บ้านทาน หรือว่าไก่จุดผากรถของทานและกม็มาถ่าอยู่ที่สถานีเพื่อเกียมขึนม้นรถหามุ่งเพ็นก็เริ่มออกในบริการซึ่งดีก็เมนประตูไสเนาะตอนนี้ฮอกกแลนมาหอดประตูใส่เพื่อเกียมเข้าสู่สถานีประตูไส้่มีก็ถือว่าเป็นโอกาสดี่นอเบาหน่อยก็ได้มาทดลองขี่น้ำเพลินก็ถือว่ามีความสะดวกสบาย ที่ว่ามือทมยึดกับวัชซุนกับหมทน่นไล่ปัญใดเนื่องจากว่าการหับผุขอมุนข้าวซานกับที่ว่ายังหมท่นทัวถึงปัญใดคิดว่ามือโตไปมือทัดทัดไปขู้ดด้วยซานก่อจะไร้ขึ้นนี่ท่านขอขสถานีรใส่ สถานีต่อไปเราก็จะมุ่งไปอยู่ที่สถานีอุ่นสะอาดเมื่อผู้โดยสารขึ้นมาในรถบีเอทเมนมีจามสะดวกสบายน้องกว่าแม่พี่น้องทั้งทั้งดันหนาก็จะมี จะมีจออปดปอเตือซสยว่าบอกสถานีแะ้วก็เวลาที่ไปถึงสถานีนอกจากนี้ก็ยังมีทั้งดาน้างก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับสถานีแต่ละจุดสถานีพ้นสะอาดกำลังเข้าสู่ันสลาสถานีพ่นสะอาด สปอร์ายทางจุดนี้กับสถานีขนสตร์และสถานีติดติพันธ์ป้องกันความสงบก็ถือว่ามีผููดยสานลายนาะเพราะว่าเป็นจุดที่ว่าใกาล้ถาดล่วงที่สุดก็แม่พี่น้องกผูใดยอยูสวนทางนี้กับตำราท,าทา่าหาอะไร ทาใใ่ทานป็นขอซื้สธานีคนสาดสานีคนสาบบมวท่านมีผู้โดยสารผู้โดยสารยังระวุ่นถัดล่วงโยไปไหนไป e หน ผ้าที <in> ่งรขตมัวดสรีตการขรือผู้โดยี่าึเสาทงการเดาร่งรนเร้โรทีตานยสามุตานเอาทตน้ารท่งที่าลเือ่อกรรตาเอดร่อาโสทีอรเดีต้อขอส กายังมีประชา้นหลายคนอยู่ยังม่ท่านเขาใจนอกก้องบอมเป็นน้องเขามาทําใส่รถส่วนตัวเขามาแรน่นอยู่เล่นของเบียร์ที่เหตุให้การสัญจรของเบียร์ทอาจพบขอบอ,บขอ,อย่างด้วยสปอร์เรื่องนี่ก็คือดังที่เข้าเห็นนะก,ก็เป็นรถจักเนอกก้องบอยเป็นน้องแล่ดนสวนมา ว่ารเลนของ BRT หรือว่าเส้นทางของ BRT รถ BRT เป็นสงวนไว้ให้ B t h a ่ l a n d นอกไประเทศหน้องตะนันเพื่อความปลอดภัยเนาะก,กับพยายามบโบเขามาเล่นเพิ่งเปิดก่อนในช่วงวันที่หนึ่งับวันที่หา้ามีเิ่นจะมีการแลนบริการประชาชนมวลชนนอกพมเพนเนาะฉะนัน้นเขาต้องเคารพระเบียบจราจร พวกเขามาเล่นเพลินนอกพ่อแม่พี่น้องเพราเพลินจริลุ่ทุกหนาที่ชิบนาที่สถาสน,นีพิพิธะััฑ์ป้องกันความสงมบถือว่ามีผููโดยซานร้ายนกกาะพอแม่พี่น,น,น,น้องเพราเป็นจุดที่ใกล้ันล่วงร้ายที่สุดน่ก็คือพ่อแม่พี่น้องปัระชาชน้ันธรมาุ่้น,สสนามาเุองสนธาอปร้ปันรงประ้องัสรุสาองัรตุปัราตุปันรา นั่งตามสบายเลยเด้อเอาบัตรล่วงเจ้าพักนุ่มละบัตรเงื่อนสิไข่พี่ใส่บไหม มี่มีสีใครเราจะบ่มีนะเม่อ่ามดสายทั้งหลังตัวสิบสามมีเนาะม่สายทั้งสีใครบ่มีเอ๊ะตอนั้นพวกก็ตเยต่ลจะลงง่้นกเ้องขาวเองนะเขออยากชีเนยงาาเจมาเียินี่ย e r t a Direction d e p o s Park North e bus is จเมืจอเขาได้มาเถึงสถานีประตูใส่ก็ได้ดูรถมีด่วนเือเที่ยวสมุน้าไปทางชวนจฟังผอ้มงเศร้าหาซืุ้งแรงแต่ราคาทื่อหลายราคาต้นทางขาไปทางนั้นนี่เป็นปััเขาจะเก็ตเงินนอันนี้มมนยถรเก็านี้หนึ่งเจ็พันจะลงจันทรสามเกันลงไปทเก็พ ไปข้าไ 14, บไปสิบสี่บันขีดขึ้นไรก็มีพวกการพงงารัฐบาลเราเขาซอยเดี๋ยวม้นทีมาเดี๋ตแต่ทีฟรีตอนนีเนี่ยนะตกมีนพันงานผู้สูงอายุสิบปีขึ้นเมาอ่ายประเซ็ไทยให้เราเป็นนักเรียนอยู่สั้นมอบป่ายบอกเรียกว่ามหา,หมา 5, ลัยอะไราคาหนึ่งเลาะเราขายที่ให้นะราคาให้คบเปอร์ต์ได้แเงินไขของจันทนที่มีไรครับการัน ยังซืนี่ประตูจริงไอซื้อขอาไล้วน,นคเห็นได้คักอยู่วะเมื่อคีคากินนอกมือไมาอีกเด้อพิพิธภัณฑ์แป้งกันความสนุกประศุ กำลังจะออกตัวกาุณาจับหมื่จับสถทานีต่อไป ลงไแล์อรนี่โอ้ลงประตูไลขอบใจขอบใจงาูดได้สั้นก็ร่างึ้นมากเนาะจะไปเขี่ยวงานบุ่นมันการประสารหลวงนีก่ ที่ดนับานทางรสุดเส้นทางหนึ่งจะมุงหน้าไปทางบ้านหน้อยก็เมนดูด้ซานเนาะที่ว่าจะเกียไม่เกี่ยวคุณธรรมสกันมาตลอดว้นตอนนี้ว่านอกค่เข่าได้มาเพิ่มสถานรีนสะอาด นีน้ำมาขี่อีกเด้อ นาะพ่อแม่พี่น้องคือว่าการแลนของ BAT กับบางครั้ง,งก็พบข้อยุง่งยากเนื่องจากว่าผู้สมใส่รถส่วนตัวเนาะได้มาญาติใส่เล่นของ BAT เนาะเฮ็ดให้ BAT บ,บ่สามารถแลนตามม่งเวลาได้สนั่นสําคัญที่สุดเฮาควรเคารพกฎระเบียบจราจรเนาะพ่อแม่พี่น้องคือเพิ่นวาบ่ให้ใช้เลนของ BRT ก็เฮาก็าบ่ใช้เนาะ สงวนไว้เป็นแรนทับใสมวนสนท่านผู้ชมผู้ได้ท่วาต้องการเดินทางมาเที่ยวบุญถาดหลวง สามารถขึ้นดีไอทีใดนอคขึ้นเปิดไ้บริการตึกแต่หามุ่งแรงจนถึงสัสามโมงวันที่หนึ่งหาวันที่หาระจิกนอกพอแม่ี่นองทุกมือ